สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับน้อง เดี๋ยวมาดูหนึ่งออเดอร์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณแนวต้านเดิมนะครับ แล้วก็ น่าจะเปลี่ยนตัวเองเป็นแนวรับนะครับ แต่ว่าแต่ว่ามันยังไม่ถึง แท่งที่เราจะต้องกดนะครับ จริงๆ ถ้าเป็นแท่ง The Final พี่อัยอยากจะกดออเดอร์นะครับ แต่ว่าอันนี้มันมันไม่ใช่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่เรามองแล้วนะครับ ว่าตรงนี้เป็นบริเวณแนว แนวรับใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะจะจะรอกดด้วยออเดอร์ buy นะครับ หลังแท่งนี้อาจจะได้กดเลยหรือเปล่า เดี๋ยวรอเข้าที่ final ก็ได้นะครับ ถ้าเป็น final นะครับพี่อัยจะกดเข้าออเดอร์ buy อืม กลืนกินขึ้นไปได้แข็งแกร่งมากนะครับ หลังแท่งนี้มันจะเป็น final นะครับน้องๆดูดูครับว่าแท่งนี้จะจะพักตัวก่อนหรือเปล่านะครับ ถ้าดีดขึ้นไปเลยก็อาจจะไม่ได้กดนะครับออเดอร์นี้นะครับ แนวต้านเดิมนะครับ เปลี่ยนตัวเองเป็นแนวรับอย่างที่พี่อัยบอกนะครับ แล้วก็ เป็น price action นะครับ เป็นแท่งกลืนกินกลับขึ้นไป แต่ว่า จุดเปิดแท่งมันเกิด gap ขึ้นไปไกลมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราถ้าเราไปกดตามเลยในทันทีเนี่ย มีโอกาสนะครับที่จะ ที่จะเสียมากกว่าได้นะครับ เพราะว่าอะไรจุดเข้ามันเสียเปรียบนะครับ เนี่ยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันย่อลงมาลักษณะนี้นะครับ ในแท่ง The Final บริเวณแนวรับตรงนี้น่าสนใจมาก The Final นะครับ เหมาะที่จะเข้าออเดอร์ใน บริเวณกรอบ sideway นะครับ หรือว่าเป็นบริเวณแนวรับแนวต้านทั้งหลายนะครับ ย่อลงมาครับ มีโอกาสกลับตัวสูงแล้วนะครับ แต่ขอย่อเพื่อให้ได้จุดเข้าที่ได้เปรียบนะฮะ มีโอกาสชนะสูงแล้วนะครับออเดอร์ออเดอร์นี้เลยนะฮะ พี่อัยกดเลยครับมา กดที่บริเวณเส้น Sma สาม นะครับ แท่งก่อนหน้าบ่งบอกนะครับว่ามันมีโอกาสที่จะไปต่อแล้วนะครับ แรงซื้อเข้านะครับไส้ล่างนะฮะไส้ล่างบ่งบอกถึงแรงซื้อนะครับ แท่งนี้เป็นแท่งกลืนกินขึ้นไปจากแนวรับนะครับ มีการพักตัวลงมานะครับ แล้วก็แรงซื้อดีดกลับขึ้นไปพี่อัยกดเข้าออเดอร์ในแท่ง The Final ที่เส้น Sma สาม นะครับ อาจจะไม่ปิดเขียวนะครับ แต่ถ้าปิดแดงทิ้งไส้ล่างเราก็ชนะนะครับ ถ้าปิดเขียวเลยก็ไม่ต้องลุ้นนะครับ ชนะขาด วิเคราะห์ออเดอร์ให้เป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้นะครับ The Final Stick ครับ ชัดเจนนะครับ ไม่น่ามีปัญหาเนาะก็ win ไปสวยๆนะครับ ลากันที่หนึ่งออเดอร์ครับน้องครับ สวัสดีครับผม